ผู้เล่นยอดเยี่ยมทีมหญิง ไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม จัดโดย SMM Sport ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ผู้เล่นยอดเยี่ยมทีมหญิง สัปดาห์แรก สถานที่จัด อาคารกีฬานิมิบุตร กรุงเทพมหานคร โดย SMM Sport ได้นำเสนอผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่ง ทีมหญิงยอดเยี่ยม ผู้เล่นยอดเยี่ยม โค้ชยอดเยี่ยม ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ประเภททีมหญิง เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หนึ่ง หัวเสายอดเยี่ยม สดานันท์พันโต สวนกุหลาบนนท์ วี ซี กัปตันทีมวัย สิบแปด ปี นำทีมน้องใหม่ สวนกุหลาบนนท์ลงแข่งขันบนไทยแลนด์ลีกเป็นครั้งแรก แม้จะแพ้ให้กับแก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี ไป หนึ่งถึงสาม เซต ทว่าเจ้าตัวตบทำแต้มให้กับทีมไปได้ สิบเก้า คะแนน ศศิภาพรจันทวิสูตร ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส หัวเสาทีมชาติไทย ยังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง จากซีซั่นที่แล้ว ทั้งเกมรับเสิร์ฟ รับตบ รวมถึงเกมรุกที่ทำไปได้ทั้งหมด สิบเก้า คะแนน พาทีมแชมป์เก่าประเดิมสนาม คว้าชัยชนะได้อย่างสวยงาม ต่อเซลมิง อาร์ เอส ยู วี ซี สามต่อศูนย์ เซต สอง บอลเร็วยอดเยี่ยม ปลื้มจิตถิ่นขาว สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค บอลเร็วจอมเก๋าวัย สามสิบเก้า ปี นำทีมลงสนามแข่งขันต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ และยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเกม ทำแต้มให้กับทีมไปได้ทั้งหมด สิบสี่ คะแนน พาโลมาสีชมพู ประเดิมสนามคว้าชัยชนะ ต่อนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต พร้อมกับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในวีคแรก วิมลรัตน์ธนพันธ์ ขอนแก่นสตาร์ วี ซี ดาวตบวัย ยี่สิบ ปี ที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทัพเรดไดโนเป็นฤดูกาลแรกลงสนามพบกับทีมเก่าอย่างนครนนท์ก่อนที่เจ้าตัวจะทำผลงานได้ดี ทั้งเกมรุกและบล็อกทำแต้มรวมไปได้ สิบแปด คะแนน และยังพาต้นสังกัดใหม่คว้าชัยชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต สาม เซตยอดเยี่ยม วิภาวีวิไลมงคล แก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี เซตเตอร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี พาแก่นนครขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรก ก่อนที่จะนำทีม ลงประเดิมสนามโชว์ฟอร์ม ในการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม ออกสกอร์ได้เป็นอย่างดี รวมถึงเจ้าตัวยังทำไปได้ สี่ คะแนน พาทีมเอาชนะสวนกุหลาบนนท์ วี ซี สามต่อหนึ่ง เซต สี่ บีหลังยอดเยี่ยม วริศราศรีทาเลิศ นครนนท์ ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี เพิ่งจะลงสนามแข่งขันให้กับไก่ฟ้ามหาการ บนลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก รวมถึงได้ลงเล่นเป็นตัวจริง และทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญของทีม ทั้งเกมรับและเกมรุก แม้ทีมจะพ่ายให้กับขอนแก่นสตาร์ วี ซี สองต่อสาม เซต ทว่าดาวตบยุวชนทีมชาติไทย ยังทำแต้มให้กับทีมไปได้ สิบแปด คะแนน ห้า ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ที่คำพรช้างเขียว ขอนแก่นสตาร์ วี ซี แนวรับจอมเก๋า ย้ายกลับมาลงสนามให้กับเรดไดโนอีกครั้ง รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม และยังช่วยทีมทำหน้าที่ในเกมรับเสิร์ฟได้เป็นอย่างดี ก่อนจะช่วยให้ขอนแก่นเบียดเอาชนะนครนนท์ไปได้ในนัดเปิดฤดูกาล สามต่อสอง เซต หก ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม นาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาถ สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค กุนซือโลมาสีชมพู พาทีมลงสนามในนัดแรก ด้วยการเจองานอย่างหนัก นครราชสีมาคิวมินซีวีซี แม้จะเป็นฝ่ายตามหลังในช่วงต้นเซตแรก แต่สุดท้ายยังแก้เกมพาทีมกลับมาชนะไปได้ในบั้นปลาย ก่อนจะคว้าชัย สามต่อศูนย์ เซต เก็บ สาม แต้มแรกได้สำเร็จ เจ็ด เอ็ม วี พี ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์หทัยรัตน์จารัตน์ ขอนแก่นสตาร์วีซี บอลเร็ววัย ยี่สิบหก ปี ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเรดไดโน รวมถึงยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรุกที่ดุดัน รวมถึงเกมบล็อกที่ทำได้ดี ทำคะแนนรวมไปได้ ยี่สิบ คะแนน พาทีมคว้าชัยชนะต่อนครนนท์ไปได้อย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMM Sport อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ